หัวอกคนเป็นแม่ที่รักลูก รักไม่มีวันจบสิ้น พอเห็นลูกเดือดร้อนนะคะก็คอยช่วยเหลือเนาะอันนี้หัวอกเมียฝรั่งนะคะทำหน้าที่แม่เลี้ยงลูกอยู่เมืองไทยเนาะสามคน อ่าลูกสาวลูกชายสองแต่จะหนักอยู่คนเล็กนะคะที่หนักจริงๆชีวิต สามสิบเก้าปีในต่างแดน หัวอกแม่ทั้งทำงาน ทั้งสู้ชีวิตนะคะทั้งเงินผัว เพื่อส่งเสียลูกเต้าทั้งสามคนในตอนนู้นอยากเอาลูกมาไหมชีวิตอะปัญหาของแต่ละคนเลือกแตกต่างกันนะคะเออก็ไม่ได้เอาลูกมาแต่ก็ผลักดันให้ลูกเรียนเนาะ ให้ลูกเรียนนะคะมีอนาคตที่ดีเนาะทำเต็มที่แหละเท่ากับแม่คนหนึ่งที่ทำได้ นะคะในหัวใจเนาะแต่วันนี้สุดเศร้า มาเล่าความรู้สึกในปัจจุบันเลยนะวันนี้สุดเศร้ามากๆเลยนะมีบ้านอยู่เมืองไทยเนาะชีวิตอะเนาะลูกสาวแต่งงานไปเขาก็ไปมีครอบครัวเราก็จะเป็นเงินจุนเจือนะคะเออลูกอยากได้อะไรหลานอยากได้อะไรก็ทดแทนลูกชายคนเล็กที่อยู่บ้านที่ว่าเป็นของแม่ที่สร้างไว้ให้เนาะก็มีลูกสะใภ้มีหลานอยู่เหมือนกันอีกคนนึงก็มีต้นทุนที่ให้ก็จะคอยเสริมแบบเนี้ยแล้วลูกเต้าเขาก็จะ อ่าไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ในความรู้สึกว่าแม่รักไอ้เจ้าคนเล็กมากกว่าแต่จริงๆแล้วทุกคนได้กันหมดอืมได้กันหมดโอเคอาจจะไม่หนักเพราะว่าคนเล็กเหมือนกับครองราชนะคะก็คือครองบ้านเนาะอยู่บ้านเป็นของแม่แต่แม่ก็พูดเสมอว่าชีวิตของแม่เนี่ยไม่หวังพึ่งใครเลยลูกเนี่ยมองแล้วในสภาพของเขานะเออแล้วสิ่งที่ทำให้เนี่ยขอทำแค่ชีวิตของตัวเองโห นะอยู่เมืองนอกมีแค่สามีตอนนี้ก็อายุมากแล้ว เออตัวพี่เขาก็หกสิบกว่านะคะเกษียณแล้วแต่ว่า อ่าสามีก็เจ็ดสิบกว่านะดูแลกัน สองตายาย นะไม่คิดที่จะไป ฝากชีวิตไว้กับลูกหรอกยามแก่เฒ่าไปแกบอกว่าถ้าสามีเอ่อเสีย ตัวแกเองเนี่ย นะอาจจะได้บ้างในส่วนของสามีหรือว่าได้เงินเดือนแม่ไม้แกก็บอกว่าแกคิดที่จะไปอยู่บ้านพักคนชรามองแผนไว้เลยนะคะไม่ไกลนะก็อีกจังหวัดหนึ่งเพื่อที่หัวใจไม่วุ่นวายกับลูกเพราะสิ่งที่ทำในวันนี้เพื่อเขาล้วนๆและมองสภาพเขานะเสมอพูดเสมอว่า พวกขมึงจะให้แม่อุ้ม พวกมึงทั้งชีวิตเลยใช่ไหมหลานเรียน พร้อมส่งนะฮะหลานเรียนหลานอยากได้โทรศัพท์หลานและหลานก็มีหลานสามครอบครัว อ่าแล้วพอรู้ว่าทางนี้ได้ทางนี้ก็จะมาถามแม่พอบอกให้รอเขาก็จะบอกว่าเออเราน่ะเป็นสำรองตลอดแหละนะคะในหัวใจลูกๆอายุสี่สิบบวก นะคนโตสี่สิบเอ็ดนะ คนถัดมาก็ไล่ๆอ่ะห่างกันสองปี สามปีคนน้อยสุดนะคะเออก็ไล่ๆกันหมดนะคะยังไม่คิดที่จะยืนด้วยตัวเองได้เลยยายจ๋าเอ้ยกรรมของพี่นะเวลาทะเลาะกันเขาก็จะบอกว่าแม่ไม่เคยฟังเหตุผลอ่าสร้างปัญหาแล้วให้แม่ไปแก้ไข แล้วจะบอกแม่ ว่าแม่ไม่ฟังหนูไง ตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่นะฮะน้องลูกคนเล็ก เอาบ้านไปเข้า โรงจำนำแล้วเงินที่เหลือมาอ่ะเนาะอ่าไม่มี เมียเลิกกันหอบเงินหนี ไม่บอกแม่มาหลายปี อ่านะเพิ่งจะมาพูดลูกแม่กลับบ้านไปเพิ่งจะมาพูดเพราะอะไรถึงต้องพูดเพราะว่า ใบแจ้งหนี้มาถึงบ้าน ร้องไห้โวยวายลูกชาย ร้องไห้โวยวาย ว่าหนูมันโง่เองนู่นนี่นั่นนะ เออหนูจะจากโลกนี้ไป อ่า ในต่อหน้าคว้ามีดอยากจะทำร้ายตัวเองตั้งแต่แม่ก้าวไปถึงตรงนั้นอ่ะยังไม่มีอะไรก็คือชิวๆเห็นเขาทำงานอะไรก็ดูเนาะลำบากนะไอเราเน่ะเห็นลูกลำบากก็โอ๊ตไม่ได้นะคะอาหยิบยืดอาสู่เอ้ยอยากทำอะไรล่ะช่วงเนี้ยเอาทุนเอาไปอืมมีแค่นี้นะตั้งใจกันหน่อยแม่ก็แก่ลงทุกวันหมดแรงแล้วนะที่จะช่วยพวกขาเมืองคิดกันบ้างไหมนะคะอืมอันนี้ก็คือคนเล็กเนาะอ่าเขาก็โอเคก็ happy ดีแต่ทีเนี้ยพอผ่านไปได้อาทิตย์หนึ่งกลับบ้านมันมีหนังสือแจ้งหนี้มาแล้วช็อกสุดช็อกก็คือเงินกู้มาเป็นล้านๆพี่น้องขาเอาไปไหน เอาไปไหนนะคะถามลูกว่าเอาไปไหนช็อกมากคือโวยวายไม่ออกกัดฟันตัวเองเลยแทบล้มทั้งยืนเอาไปไหน เออบ้าน ในชิโนดเนี่ย เออแม่จะมีปัญญาหาเงินมาเอาคืนไหม มึงจะทำยังไงโอ้เสียใจค่ะต่อหน้าแม่เสียใจค่ะอขอโทษแม่กราบเท้าแม่อ่าอยากตุย แม่ก็กอดลูกไว้ ถามว่ายายจ๋าเอ้ย อืม เธอจะให้พี่ทำไง ลูก อ่านะอาการแบบนี้ต่อหน้าเราเราก็ต้องเอาชีวิตลูกอุ้ยคำนี้คิดถึงพี่มริวันเลยนะโอ้ย จะให้พี่ทำไงอ่ะ เออถ้าวันนั้นนะถ้าพี่โวยวายหรือว่าด่าลูกออกไปเนี่ย ลูกก็ต้องตุยตัวเองนะคะ บางทีในหัวใจยายจ๋าเนาะเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่นะคะเรื่องที่ผ่านมาแก้ไม่ได้ความเสียใจคือลูกนะโตๆกันหมดแล้วทำไมแต่สร้างปัญหาให้กับแม่แม่ก็หกสิบกว่าแล้วคิดถึงชีวิตของแม่บ้างไหมคิดถึงชีวิตของแม่บ้างไหมว่าแม่จะเป็นยังไงนะคะแม่จะหาเงินต่อเนื่องมาขนาดเนี้ย ตามล้างตามเช็ดจากคนนั้นเข้าคนนี้จากคนนี้เข้าคนนั้นมาจนถึงวันเนี้ยจะได้ยาวอีกแค่ไหนนะคะนี่คือหัวใจของยายจ๋าเนาะเออในเรื่องราวที่เขียนเข้ามาเนี่ย เออเขาคิดยังไงและพอถึงเวลาปั๊บต่อหน้าแล้วมาทำอาการเหมือนอยากตุยอยากตุยแต่ตอนสร้างปัญหาไม่ เอ่ยไม่ถามนะ จะใช้ความคิดของตัวเองสุดท้ายตัวเองเอาไม่รอดหนีไม่พ้นแม่สักคราจริงๆแล้วปัญหามันเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกถ้าแม่เคลียร์แล้วก็ควรรู้ว่าแม่เป็นหลักเมื่อเกิดอะไรขึ้นหนอหนอหนอหลานเดินกวนนะเออควรปรึกษามะยายจ๋าก็เป็นคนหนึ่งนะที่ผิดใจว่าเวลารายรับ เราไม่รู้เรื่อง เวลารายจ่ายไม่พอถึงเราเนี่ยเจ็บอืมนะอันนี้คำว่าลูก พี่จะต้องทำไงอ่ะพี่ก็บอกเขากอดเขาว่าเออ ก็ทำตัวใหม่อืมนับจากวันนี้ชีวิตของมึงอ่ะดูแลตัวเองแม่ไม่ไหวแล้วนะแล้วเรื่องหนี้สินที่มันเข้ามาเนี่ยถึงมันจะฟ้องมาก็ไปตามอัตราสุดท้ายแม่ก็ต้อง คุยกับทนายว่าต้องยังไงเพราะจะเอาเงินไปซื้อคืนหรือจะรอเขาตีตาตากลางตลาดนะคะออกไปยังไง แล้วจะมีเงินไหมมันก็ต้องไปตามกฎหมาย แล้วสุดท้ายก็ต้องให้กำลังใจลูกว่าชีวิตมึงเมื่อไหร่จะเป็นคน แม่ใกล้ตุยแล้วนะ กูอุ้มไม่ไหวแล้วนะอืม ถ้าพูดคำนี้เขาก็เสียใจเขาก็เหมือนกับ อยากแต่จะลาโลกคำพูดแม่พอพูดชนใจแล้วบอกอยากจะลาโลกเวลามึงสร้างปัญหาทำไมไม่รู้จะคิดถึงหัวอกคนเป็นแม่แล้วคำว่าอยากจะลาโลกเนี่ยเออจะประชดหรือว่ารู้สึกจริงๆแต่มันก็ทำร้ายความรู้สึกคนแก่ที่เป็นแม่ที่หัวอกที่คอยห่วงคอยใยคอยตามล้างตามเช็ดไหมอ่ะครับแม่ต้องพูดอย่างนี้สิขอโทษและขอโทษอีกอ่านะหนูจะไม่ทำอย่างนี้อีกทำให้มันได้สิเป็นลูกผู้ชายอ่ะ เออเข้าใจนะลูกนะลูกเราแต่พอเขามีครอบครัวเนาะเมียนะถ้าได้เข้ามาดีนะเออโชคดีมากเลยพวกเธอที่ได้แม่ย่าที่เป็น อ่าเมียฝรั่งเนี่ยเขาประหนุนจุนเจือพวกเธอนะฮะถ้าได้เมียดีมันก็หนุนนำเจริญรุ่งเรืองเพราะแม่ย่าเนี่ยหัวใจอ่ะลูกรักใครก็รักด้วยอยู่แล้วอยากให้ลูกเป็นหลักเป็นฐานลูกผู้ชายเนาะ ลูกหลานก็มีด้วยกันอ่านะคะ แต่อันนี้สร้างแต่ปัญหานะและทั้งนี้ทั้งนั้นนะแม่แม่ถึงจะพูดไปนั่นก็เมียของเขา หันหลังโกรธ บอกแม่เธออยู่ฉันไม่อยู่บ้านนะฉันขอกลับไปอยู่บ้านตัวเองก่อน
Heel, bijna de hele dag regenen.
ว่าซานยายจ๋าเอ้ยนะ เออแต่ก็ยังไงล่ะเพราะมันเป็นชีวิตคู่เขาใหญ่เอ้ย บอกเลยเจ็บจุกในหัวใจจะไม่ ซื้อคืนได้ไหมก็เป็นบ้านของตัวเอง จะเอายังไง จะเคลียร์ยังไง นะเงินมีไหมจำนวนเท่านี้ในตอนนี้ ปรึกษาทนายเลยล่ะงานเนี้ย โอ้ยฟังแล้วก็เหนื่อยเนาะลูกๆเอ้ยถ้าเธอมีแม่อยู่ต่างแดนอายุมากแล้วชีวิตในเมืองนอกเขาแค่มีชีวิตเพื่อที่จะหาเงินหาทองนะคะหรือว่ากอบโกยจากสามีเพื่อไปเกื้อหนุนจุนเจือพวกเธอเธอให้มีความรู้สึกอยากห่วงและให้กำลังใจเขาเสริมเติมความสุขให้เขาได้แล้วเพราะว่าหกสิบกว่าเนี่ยชีวิตเขาไม่รู้จะยาวนานขนาดไหนคุณยังจะมาหวังว่าวัยผู้หญิงเราอายุหกสิบกว่าจะมีเงินมีทองมากมายมาตามล้างตามเช็ดเหมือนเดิมทั้งชีวิตเขาเนี่ยโอ้ยสามสิบเก้าปี จุบในหัวใจพี่เอ้ย นะ อ้าวสู้กันไปเข้มแข็งเด้อ เข้าใจหัวอกคนแม่นะคะ แต่ก็ นึกถึงคุณลูกเหมือนกันว่ารักษาหัวใจแม่ไว้แด้ แม่ตุยไปจะอยู่ยังไง หรือยังไงอะไรโอ้ยปวดแต่ละเรื่องราวนะออกจากเรื่องแม่ก็เข้าหาลูกออกเรื่องลูกก็เข้าหาแม่อยู่เนี่ยชีวิตยายจ๋าเอาไปไปไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานดูนี่เนี่ย เฮ้ย